อ้าวต่อไปกะทิน้อย กินลมอมมะนาว เป่าน้ำห้าครั้งเริ่ม หนึ่ง ลืมใส่อะไร ลืมใส่อะไรลืมใส่แว่น โอเค เตรียม เกาะขอบสระก่อนเกาะขอบสระ พร้อมหนึ่งสองเริ่ม <laughs> พ่อบอกว่าอะไร พ่อบอกว่า พ่อบอกว่าให้เป่าลมห้าครั้งก่อนไม่ใช่ว่า ตีขา ยังไม่ถึงขั้นตีขา หนึ่ง ไม่รูปหน้าเปิดเปิดเปิดเอาละ นั่นนั่น ทำไม เก็บลมหรือยังเมื่อกี้ เก็บแล้วทำไมถึงได้อ้วกจะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ฮะ
ไม่ไม่ได้
เอาใหม่
ไม่เอา
ใส่แว่น ใส่แว่น
ทำไมต้องใส่แว่น
ไม่ใส่แว่นแล้วจะเป่ายังไงแล้ว ซื้อแว่นมาทำไมงั้น
คือไม่ได้ซื้อมาแม่ขอซื้อมา เออลืมลืมลืม
ขึ้นมาสิ มันต้องมาเป่าเป่าน้ำไม่ใช่มุดน้ำเข้าใจไหมเป่าพูดแล้วก็ขึ้นมา
เป่าแล้ว
เป่าเร็วๆก็ขึ้นมาเร็วๆสิเอาไหม หนึ่ง รูปอยู่นั้นแหละอ้าวครับครั้งที่สองนี่อะไรเพิ่งครั้งเดียวเอง
อ้าวตอนนี้
ห้า เอาสามครั้งเอาเริ่มครั้งที่สอง สองอีกหนึ่ง ต่อไป เป่าน้ำเป่าลมเสร็จแล้วมุดน้ำ นับหนึ่งถึงห้าลุกขึ้นมาเตรียม เกาะสระด้วยเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าอึ๊บเออหายใจหายใจก่อน เออ ครั้งที่หนึ่งต่อไปครั้งที่สองเก็บลม อมมะนาว เกาะขอบสระ เตรียม
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเค
อาตามตาม
ไม่ไปต้องไปถามหาคนอื่นเตรียม เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค เป็นไงบ้าง โอเคต่อไปอีกอีกครั้งที่สามเตรียม เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค อ่าต่อไป เออ ต่อไปครั้งที่สี่ แหมน้ำเข้าจมูกเตรียมเก็บลมอมมะนาวฮึบดีมากเอาเปิดน้ำออกจากตาก่อน ต่อไปครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายก่อน
ทำไมไม่ไปถึงจะเล่นสาหนู
โอ้เดี๋ยวค่อยเล่นครั้งสุดท้ายก่อน เตรียมอึ๊บ โอเค อ่า เยี่ยมมากเออตบมือให้ตัวเอง <laughs> อืม ด้วย
ไปหนูเอา
ต่อไป ต่อไปอยู่ตรงนู้น โอเคไม่หันหน้าหันหน้ามาทางนี้ อ่ามุดมาหาพ่อเตรียมเริ่ม ให้ถึงให้ถึงขาพ่อเอิบเยี่ยมมาก อ่าต่อไปจับเคาะสับตีขาตีขาสิบครั้งเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอ อ่า
อะไรข้าวหลังครับก็หมดหรือ
ทำทำทำสามครั้ง
ทำอะไร
ตีขาสามชุด เก็บลมก่อน อมมะนาวก่อน เตรียม อ่าหายใจก่อน เริ่ม ไหนตีขาล่ะไหนว่าจะตีขาล่ะ
ไปหนึ่ง
ลืมเหรอ เก็บลมก่อนอึบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเอ้ยได้หกเองไม่ถึงสิบเลย อืม
น้องพ่อจ๋า
ครับ
น้องพ่อลงมาเล่นด้วยเลย
ก็พ่อถ่ายวิดีโอก่อน <laughs> เขามามุดมา <laughs> โอ้โหความพยายามสูง
เอ้ย พ่อลงมา
เริ่ม ตีมาตีมาเร็วๆตีมือด้วยตีมือด้วยดิอ่าจับมือพ่อเอาไม่ถึง ไหนเกือบถึง <laughs> ไอ้มิวเอาดำน้ำนับหนึ่งถึงสิบ เก็บลมก่อน
จ๋า ว่า
อ่ามุดมาหาพ่อ
ใส่แว่น
โอเคใส่แว่นก่อน ปึ๊บ <laughs> โอเคเก่งมาก
พ่อจ๋าพอมาเล่นด้วย
เล่นไว้เด็กไว้สระเด็กบ้างไป อาออยก็เล่นสระเด็กบ้างเลยสระเด็ก เคลื่อนที่ดิลูกตีน้ำเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดิลูก อ้าวอาฟินโอ้สมโพธิ
พ่อดำ
นู่นนู่นนู่นแม่ยายนั่งอยู่นู่น เขาว่าอายุใคร
ว่ามาแม่จ๋า
อู้ เจอเพื่อนแล้วเจอฟินแล้ว โอ้โห จำกันไม่ได้เหรอลูกฮะ จำพี่ไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้วะ
นั่นเห็นไหมพี่ยังมา เออ <laughs> เจอพี่น้อง เออ แม่ผ่องทำงาน
เออ
ผอใหม่เข้ม
บอก มานั่นเลยนะ วันนั้นอยู่อะไรอยู่ที่สังขะ
อืม
นั้นสังขะ มาเล่นเงี้ยจบ อยู่ได้ทั้งวัน ครับ ของกินมีอะไรด้วย
ไปเนี่ยเอาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเนี่ยสีเหลืองก่อนไป อ้าว นั่งลงนั่งลง เยี่ยมมาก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  เออไปขึ้นไปอีก โอ้พี่เก่ง โอ้น้องเก่งโอ้อาฟินเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ตุ้มอาวิธีลงมาลูก ยืนยืนยืนเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ตุ้ม ยืนลูกเออโหเริ่มเก่งแล้วโอ้พี่พินโอ้โหเริ่มเก่งแล้ว